อีกคนหนึ่งที่พูด อาจารย์สมชัยเอาเรื่องเงินดิจิตอลขึ้นมาก่อนก็แล้วกัน เพราะเจ้าตัวมีเรื่องฟ้องกงฟ้องกลับเนี่ยคุณพิชิตกับคุณพร้อมพงษ์ด้วย แต่ไหนๆพูดเรื่องเงินดิจิตอลให้จบก่อนละกัน คือก็บอกว่าเป็นวิธีคิดแบบธุรกิจนะ มันก็น่าจะเป็นผลดีกับฐานะการเงินการคลัง เพราะว่าพอมีพรบกู้เงิน แต่ทำไมต้องรีบกู้ทั้งก้อน เพราะกู้ทั้งก้อน500,000 ล้านมาเสียดอกเบี้ยอีกเป็นหมื่นล้านบาทเนี่ยนะหลายหมื่นล้าน สู้ล็อกตัวเลขทยอยคืนไหมล่ะจะได้ทยอยกู้ ไม่ต้องแบกดอกกู้มาทีเดียวทั้งหมด เช่น รอบแรกประชาชนใช้จ่ายปุ๊บ กว่าร้านค้าจะรวมเงินมาแลกก็น่าจะต้นปี 68 นั่นแหละ ก็กำหนดโควต้าไปสิแลกได้ปีละเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็ตั้งงบประมาณแต่ละปีอาจจะใช้คืนปีละแสนสองแสนล้านก็ว่าไปเนี่ยนะครับ แต่อาจารย์สมชัยบอกในมุมคนรับผิดชอบการเงินก็คือแบงก์ชาติเขาดูแลพรบเงินตราอยู่อาจจะคิดว่าพอจะแจกเนี่ยต้องมีเงินจริงเท่าที่จะแจก ไม่ใช่บอกอ้าวแล้วเดี๋ยวเราออกเหรียญดิจิตอลไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมากู้ชำระชดใช้กันทีหลังแบบนี้ ก็เหมือนกันฮะที่ฝันบอกโอ้ยเดี๋ยวร้านค้าจะมาทยอยแลกใช้เวลา 3 ปี แต่ถ้าร้านเขามองว่าเงินดิจิตอลเป็นเงินชั้น 2 สถานะต่ำกว่าเงินบาทจริง ๆ ที่มันจับต้องได้เนี่ยใครจะไปอยากถือเพราะว่าเวลารับเงินมามันซื้อของอะไรมีข้อจำกัด มันไม่เหมือนเงินที่เราใช้ทุกวันนี้มันซื้ออะไรก็ได้ไงท่านผู้ชมฮะทีนี้ถ้าเกิดทุกคนอยากจะรีบแลกแล้วจะมาแลกปีแรกพร้อม ๆ กัน รัฐบาลไม่มีเงินบาทจริงมารองรับไอ้ทีเนี้ยพายุหมุนทางเศรษฐกิจ มันจะเป็นพายุทำลายล้างรอดูได้เลยฮะ
นะคะแล้วก็นี่แหละค่ะนอกเหนือจากนี้นะอาจารย์สมชัยเองนะก็มายื่นฟ้องคุณพิชิตชื่นบานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกับนายพร้อมพงศ์ นพฤทธิ์อดีตสสเพื่อไทยนี่อันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ฮะ
ก็ ฟ้องนะคะในฐานฟ้องเท็จกับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเรียกค่าเสียหายคนละ25 ล้านบาท2คนก็คือรวมเป็น50 ล้านนะอาจารย์สมชัยบอกว่าก่อนหน้านี้19 กันยาคุณพิชิตเนี่ยมอบให้กับคุณพร้อมพงศ์มายื่นฟ้องอาจารย์สมชัยฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากรณีที่คุณสมชัยเนี่ยไปโพสต์ข้อความเกี่ยวกับการตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีบอกว่าไม่เหมาะสมนะเพราะว่านายพิชิตเคยรับโทษทางอาญากรณีคดีถุงขนมแล้วก็เรียกค่าเสียหาย50 ล้านบาทนั้นเป็นกรณีที่พูดไปตามข้อเท็จจริงต่อสาธารณะค่ะ แล้วก็บอกว่าได้รับหลังจากที่ได้รับหมายจ้ะก็มาตรวจดูก็บอกว่าคำฟ้องเนี่ยมันมีบางเรื่องมีความเท็จอยู่ด้วยดังนั้นคุณพร้อมพงษ์นำความเท็จมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก็ทำให้คุณสมชัยเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติยศและการทำงานก็เลยมาฟ้องคดีนี้ว่าคุณพิชิตฟ้องเท็จเรียกค่าเสียหาย25 ล้านคุณพร้อมพงษ์หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเรียกไปอีก25 ล้านพร้อมดอกเบี้ยแล้วก็ความแล้วคุณสมชัยเองเตรียมค่าธรรมเนียมศาล 200,000 บาทมาวางไว้ด้วยนะคะศาลก็รับคำฟ้องไว้พิจารณานะแล้วก็นัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่4 มีนาคมนี้ตอน 9 โมงเช้าค่ะ
ฮะ โอ้การเมืองไทยเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ก็มีอะไรตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ